มฤสูงดังเสียงนะเนาะมาในภูมิมูลที่มาสวนปันนิกไทยนี่เอาคํามาเลเพนกว่าจ้อมกันแทงนะเนาะในตอนนี้นี่ก็เอาขาดีขึ้นมามี10ลืมนะเนาะเอาขา10ลืมดีอัดบินอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ํามาเอาปาสุมกับสระนะเนาะเขาเอาเง เสีงกลางเสีงสูงเสียงเตียมในมาลอก,กับสามันะครับ็มีเอาดังสมามเสีงมาหุบจุกันในตัวเอกเพีนกว่าในาตอนในนี้คัเนาะของการดังสุดเาก็ขาดมาดีเสียงกลางเนาะาาาสียงกลางในก็เเพีนก็ไก่ต,กกกตัวจานตัวสตาตัวปักตรับตัวตกตัวเต่าปลาใบไม้ปลาอ,อ,อ่างมีเขา เก่าตัวเนี่ยะเนาะจะเป็นเสียงกลางเนี่ยเอามาใส่ซ้ำสล่านเองเนาะปาสมกับสล่าในก็จะเป็นสล่าอันเข้าข้าใจกว่าเอาเอาซอนหน้าเฮียนกันได้ก็จะเป็นสล่าอาสล่าอาสล่าอีสล่าอีสล่าอือสล่าอือสล่าอูสล่าอูสล่าอัมสล่าไอไม่มุนสล่าไอไม่มาลายสล่าเอาอย่างเงี้ยเนาะอันเกิดอ่าเจ้านั่นสล่าอันเกิดเจ้านนี่ก็เอาก็ใจกว่านี่ก็ไหลอยู่แค่เนาะแล้วนี่ อันเจ้ามาสอนมือเร็วเนี่ยก็เอามาเป็นตัวอย่างมันให้ก็เขาก็เห็นกว่ากล้ยนี่คะเนาะอันเช่นนั้นก็ไล่ออกเสียงไล่ล,ลอดตัวมันก็ตีมือนไหนกุ้ยนี่คะเนาะอันในนี้ก็เขาค่มาไม่ลืมนี่ก็เป็นกอไก่สละอานี่ก็กออากากออากากออากากอไก่กสละอากออากากออากา ก็อากอก็เก่สระอีก็อีกีก็อีกีก็อีกีมาถึงตรงกอก็ก่สระอีก็อีกีก็อีกีก็อีกีก็เก่สระอือก็อือกีก็อือกีมาถึงตรงก็ก็เก่สระอือก็อือกี ก่ออึกือก่ออึกือกอไก่สระอู่กออูกูกออูกูกออูกูกอไก่สระอูกออูกูกออูกูกออูกูออ่าเนาะมาทางตัวนนี้นี่ก็กอไก่สระอํากออํากรรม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  กอไก่สระไอไม่หมุนกอไอไก่กอไอไก่กอไอไก่กอไก่สระไอไม่มลายกอไอไก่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 กอไก่สระเอากอเอาเก่ากอเอาเก่ากอเอาเกาอย่างเงี้ยเนาะอันตี่จะ ก็ไก่ถึงอาออ่างได้เข่าขาเอามาใส่ดีสลามมันเห่เพิ่งกว่าแค่จึงอันเข่าขาเห็นมาเจอตอนป่วนมาหนนี่นก็เขาคาเต็เป็น,นตีกมัมแถมเข่าขาเนาะเต็เป็นตีกัมแถมตีจิ้วอะไรจิ้วต้องเนี่ยในตอนใน,นก็เข่าขามาเพิ่ไม่ลืมไม่แค่เนาะก็วันนั้นเข่าขาขึ้นอันเลือซีกไก่แน่ไม่อันเกกล,ลือเจ่นในก็สิ่งออกมันลายล้อมมันก็เหมือนไหนนี่แค่เนาะ ขนะึ้นสีกว่าให้เสงสูงฮะเนาะมาดีเสงสูงในกรดอเ็นนั้นค่ะเสงสูงมีซิปเอ็ดูในกรดอเบนเบนคอไข่คอโคดชอชิงทอทานทอถุง้งพอพึ่งฟอฟ้าซอสา,าสอลาซอฤาษีซอเสอือพอหิบ,ะบ,ะบ,นะบอะไรเีเนาะซิปเอ็ดอยูในเปเ็นเสงสูงเเสงสูงแล้วมา ปลาซุมกับสามาลอนั่งสระนี่ก็จะเป็นสระอาสระอาสระอีสระอีสระอือสระอือสระอูสระอูสระอัมสระไอไม่ม้วนสระไอไม่มลายสระเอาอ่ะเนาะแล้วก็ลายลอดวมันก็เป็นคอใายสระอานี่ก็คออาคาคออาคาคออาคาคอใายสระอาคออาคา ขออาขาขออาขาขอไขสระอีขออีขีขออีขีขออีขีขอไขสระอีขออีขีขออีขีขออีขีขอไขสระอือขออือคือขออือคือ ขออือคือขอไขสระอือขออือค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 ือขอไขสระอู่ขออู่คู่ขออู่คู่ขออู่คู่ขอไขสระอู่ขออู่คู่ขออู่คู่ ขออูคูมาแทงตัวนึงก็ขอไข่สลามขออัมขำขออัมขำขออัมขำขอไข่สละไอไม่หมุนขอไอไข่ขอไอไข่ขอไอไข่ขอไข่สละไอไม่มลายขอไอไข่ขอไอไข่ ขอไอไขขอไขสระเอาขอเอาเขาขอเอาเขาขอเอาเขาอะเนาะอันน so, ี้เป็นเสียงสูงและมาปรากฏกับสระนี่เนาะอนาคตในหลายภาคนี่ก็สระอืในลสันอองจอมนี่เนาะอาก็เป็นเสียงสูงนี่นะเสียงสูงก็ขึ้นมาที่เสียงต่ําเนาะ ดีสิ่งเด่ยในกาะเีล่าน้คออควาคออคนอคอะรังงองูชอช้างซอโซชอกระเชอยอผู้หญิงทอนางมันโททอผูเท่า,ทอ,า,าทอทหารทอทงนอนหนูพอพานฟอฟันพอสมพามเภามอหมายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแวนรอจุลาฮอนุคุกนะ ในก็เป็นซศร้ีตัเป็นเสียงต่ำนะเนาะเขามาเอาปลาสมกับสาด้วยนี่งนะเนาะในก็เป็นคอควายสระอาก็คออาคาคออาคาคออาคาคอควายสระอาคออาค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 าคอควายคอควายสระ คออีกิคอ้วายสระอีคออีคิคอควายสระอีคออีกิคอ้วายสระอีคออีคิคอคอายสระอีคออีคิคออีคิคอควายสระอือคอออคือคออือคือออืคือข้ออือคอค้ายสระอืออออคือ คออือคือคออือคือคอควายสระอูคออูคุคออูคุคออูคุคอควายสระอูคออูคูคออูคูคออูคูนะมาแทงนี่ก็คอควายสระอัมคออัมคัมคออัมคัมคออัมคัม คออําคําคอควายสละไอไม่หมุนคอไอไข่คอไอไข่คอไอไข่คอควายสละไอไม่มลายคอไอไข่คอไอไข่คอไอไข่คอควายสละเอาคอเอาเข้าคอเอาเข้าคอเอาเข้าหานะในกป็นสละ เสียงแตมะมเนาะอักษรตามมาปผสมกับสระเนี่ยนล้วก็เส้าสีจู่นี่ก็ออกเสียงเหมือนไหนโอตัวโอมันก็เหมือนไหนแค่เนาะจิตมันสระทั้งมดก็ตะเป็นเห็นในโอเห็นใ,ในออกเสียงเหมือนในมดหนังเก่านะยแค่เนาะกำลังก็อขึ้นมาหุบจู่กันตัวเองนะงเงี้ยนะ,ะนว่ามันเปิงกันดีเลยเหมือนกันดีเลยอย่ะครับเนาะ ในเป็นอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำไงเนาะอันเขาขาดีมาด้วยหันในก unlike, on, ee, une, ็เป็นสีมันเปนไงเนาะเขาหันสีม <ogene> ันสีอันอันสีสีล้ำต่อสีล้ำเนี่ออกเสียงเหมือนกันไงเนาะสีล้ำต่อสีล้ำออกเสียงเหมือนกันสีเหลืองต่อสีเหลืองเนี่ออกเสียงเหมือนกันนี่ไงเนาะอ่าครับอันสอบด้วยอันในนี่ก็มันเป็นอันเปิืองมันนี่ไงเนาะเขาก็มาจากด้วยที่ตั้งมุดในก็เสียงออกมันก็ต่อออกเสียง สามสิ่งเนี่ยไงคะเนาะมือเขาพ่อเขามาประสมกับสลาเงาะนี่ก็แต่มีในเป็นกออากากออากากออีกีกออีกีกออึกือกออึกือกออุกุกออุกูกออำกำกอไอไกกอไอไกกอเอาเกาไงเนาะมาดีสียงสูงในก็เป็นคอคอไข่คออาขาศคออาขา คออีกีคออีคขีขออือคือขออือคือขออูคูขออคูขออัมคัมขอไอไขขอไอไขขอเอาเขามาดีเสียงเตียงเลยก่อนเป็นคออาคาคออาคาคออีกีคออีคีคออือคือคออือคือคออคูคออคู ไงก็คออําคําคอไอไค่คอไอไข่คอเอาเข่าไงก้นเนาะเอามาด้วยนี่ก็อันเป็นสีล้บในเฮียงมันเหมือนกันนี่ก็เอามาด้วยมาแตกกันด้วยนี่ก็เป็นกอไก่สระอาก็กออากาคอไข่สระอาก็คออากาเหมือนกันนะเนาะกอไก่สระอีก็อีกีคอไข่นี่ก็คออีกีมันมันเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันเนาะ อันมันเหี่ยงมันปึงอะไรก็คออาการอะไรก็ใช่ไหมคออาขาอะไรมันปึงกันเอาไงเนาะมันปึงกันเอาไก้อยกาพวกอ่ะออากาเนี่ยตั้งคออาขาในซ้ำตีเสียงกลางแล้วทั้งเสียงต่ำด้ทำขึ้นออกเสียงเมือเนียนขึ้นเนาะอัเป็นกออาการอันเป็นคออาขาอะไรครับมันขึ้นอันเป็นเขาว่ามือเขาแจกสระเสียงปอดเสียงย่อมันั่นเขามาหันจังดี่เนี่ยขนาดเนาะมือว่าสระปอดเนี่ยนะสระเสียงปอดในพวกเขว่าใส่ตี เสียงกลางเลยตังเสียงสูงเลยออกเสียงเหมือนกันนะครับเนาะในหันมือเหลียวในี่ยนเนาะในออกเสียงเหมือนกันครับกำเนิดขึ้นว่าสระเสียงยาวสั้นาอสไนตี้เสียงกลางเลยตังเสียงแต่ได้ออกเสียงเหมือนกันนะเนาะในคออาคาในคออาคากออากาเนาะในคออัมกัมคออัมคำนะเนาะมันเปลีนกันทีหนังไหนนะเนาะ เพราะฉนั้นมีลืมแทงกัมมีซั้นปันแทงกัมเนี่ยก็หพูดต้อนก็ว่ากอไก่เออเสียงเสียงกลางฮะเนาะเสียงกลางในตั้งเออเสียงกลางเออในตั้งเสียงสูงเลยฮะเนาะพวกใส่สระเสียงปอดะเนาะออกเสียงเหมือนกันฮะก็ในเสียงกลางในตั้งเสียงเตียมับก็ในพวกห้ามาใส่สระเสียงยาวเนี่ยออกเสียงเหมือนกันฮะเนาะตีเสียงสูงในนี้ก็สระบอ่ะเลยตีตีเป็นเสียง ก็เป็นเสียงซูงกับข้างมันขนาดนะ่ะเนาะเสียงซูงนี่ก็กำบันดาก็เป็นเสียงเป่าขนาะดน่ะเนาะขาขีคือคูคข,ข,ำ,ข,ข,ขำไขไข่เขาในนี้จะเป็นเสียงเป่าขนาดนะเนาะแล้วคำใดตีเสียงตีเสียงอักษรตามในซ้มัมโบเสียงสระเสียงปอดคำออกเสียงบันดังจำตเตอร์เท่ากันขนาดะเนาะข้าขี้คือคู่ขนาดนเนาะกับนั้นเนะอขาขาในตอนในเอามาเรียบให้ในก็เป็น อักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำแล้วก็มาผสมกับสลางในเข้ากันเป็นอันไม่ลืมตอนอันเยี่ยวกว่าเช่นนั้นในการเนาะเข้ากัตอนนี้นก็ย้อนกึืไว้ยดีในเสขึ้นมาทบกันใะนตอนเห็นเมออันที่สิบมาตั้งนาแทงในการเนาะเข้ากันเะนะมอสูงตั้งสินค์ค่